โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ได้ทำการบันทึกนะคะ การสอนให้เพื่อที่จะให้เด็กๆที่สามารถเข้ามา เด็กๆที่ไม่สามารถเข้าเรียนตรงเวลาได้เข้าเรียนย้อนหลังได้นะคะ ทบทวนการบ้านนะคะ ที่วันนี้เด็กๆจะต้องกลับไปทำคือแบบทดสอบนะคะ ในหน้า ห้าสิบ ถึงหน้า ห้าสิบสาม นะคะ ซึ่งให้ทำเตรียมความพร้อมก่อนเลยนะคะ เราจะมาเฉลยกันในวันพรุ่งนี้นะคะ หน้า ห้าสิบ ถึงหน้า ห้าสิบสาม เป็นเรื่องแบบทดสอบของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะอ่ะวันนี้จะมาเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก แอบส่งเนื้อหาบทเรียนไปแล้วนะคะ ในการเรียนชดเชยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะต้องกลับไปทบทวนนะคะ คนที่ยังไม่ได้ส่งการบ้านนะคะ กรุณากลับมาส่งการบ้านด้วยนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นว่ามีคุณลุงคนหนึ่งถืออะไรคะเนี่ย
เสยติดตามครับ
คุณลุงคนนี้ถืออะไรในมือคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลใช่ไหมคะ เอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันยังไงกับคุณลุงคนนี้คะ
ก็ก็ก็คือเออเออ
เกี่ยวข้องยังไงกับคุณลุงคนนี้เอ่ย
เพราะว่าแอปเปิลตกใส่หัวเขาเขาเลยเขาเลยเขาเลยเห็นแรงโน้มถ่วงของโลกครับ
แอปเปิลตกใส่หัวเขา เขาเลยเห็นแรงโน้มถ่วงของโลกอีกา
ก็ก็เออคิดคิดแรงโน้มถ่วงของโลก
อ่า อันนี้คือใครตอบมาจะบวกคะแนนให้
โอ้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชนแดงครับ
อะไรนะ อ๋อ ชนแดน อ่า โอเค เดี๋ยวลองไปดูเนื้อหากันนะคะ ว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ในภาพจะเห็นโลกนะคะ แล้วก็จะเห็นคุณลุงคนหนึ่งในมือมีแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเกี่ยวข้องกันนะคะ อ่ะ ซึ่งนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไรเนาะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันข้าม ทำไมมันข้าม อ่ะ โอเค ซึ่งนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็เป็นแรงดึงดูดที่โลกของเรากระทำต่อวัตถุนะคะ จะมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก และเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ สามารถดึงดูดนะคะ ที่วัตถุนะคะ สามารถจะตกลงสู่พื้นโลกได้นะคะ และก็ทำให้วัตถุมีน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนมองเห็นแรงโน้มถ่วงของโลกไหมคะ มองเห็นแรงโน้มถ่วงของโลกไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นใช่ไหมคะ แต่ว่าเราทุกคนสามารถสัมผัสได้เนาะ ว่า
ใช่ค่ะ
เมื่อเวลาที่เราโยนวัตถุวัตถุหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะโยนขึ้นไปสูงขนาดไหน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็จะตกลงมาค่ะ
ตก ตกลงมา
มันก็จะตกลงมาใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะตรงกับทิศทางนะคะ ทิศทางในของแรงโน้มถ่วงของโลกเขาจะมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกก็คือไม่ว่าเราจะ โยนขึ้นไปนะคะ สูงเท่าไหร่นะคะ ก็จะตกลงมาเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกนะคะ ขวัญชนกน้องเธอเข้าห้องเรียนหรือยังเนี่ย
เข้าแล้วค่ะ
เออได้ยินเสียงมันอยู่นะ ต่อไปนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ อ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกก็คือเป็นแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุทุกอย่างที่อยู่ใกล้กับโลกนะคะ ยกตัวอย่างจากในรูป เห็นอะไรล่ะคะลูก
ฝนตกใบไม้ร่วงค่ะ
ฝน
อ่าฝนตกใช่ไหมคะ ฝนตก หนูเคยเห็นฝนตกแล้วฝนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ามีไหมคะ
ไม่
ไม่
มีค่ะ
มี
ไม่มีค่ะ
ใบไม้ร่วงลงมาจากต้นแล้วใบไม้กลับขึ้นไปอยู่บนฟ้ามีไหมคะ
ไม่
ไม่มีนะคะ ไม่มี อ่ะ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดู อ่ะ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดู อ่ะ ขอสลับแป๊บหนึ่ง ขอสลับอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดู อ่ะ ดูคุณลุงคนนั้นดีๆนะ ตึ๊บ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  อันไหนเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งไม่ใช่ อ่า แรงโน้มถ่วงโลก
Just one
อ่ะจากวิดีโอที่เห็นนะคะ เขาคือใคร คุณลุงคนนั้นคือใคร
เสือ
อ่าเขามีชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะ
ชื่อนะคะ
อ่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ คุณลุงคนนั้นเขาไปทำอะไรอยู่คะตรงนั้นอะ
เขานั่งอยู่ตรง เอ่อ
นั่งเขียนหนังสืออยู่ตรงใต้ต้นไม้ครับ
เออนั่งเขียนหนังสืออยู่เนาะแล้วอยู่ดีๆก็มีอะไรตกมาใส่หัวเขาคะ
แอปเปิ้ล
อ่าลูกแอปเปิลนะคะ ลูกแอปเปิลตกมาใส่หัวเขานะคะ ก็เลยนะคะ
ไปเรียนหลัก
เป็นการคิดออกได้ว่า เอ๊ะเขาก็ทดลองหลาย ๆ ครั้งนะคะ โดยการเมื่อกี้เห็นไหม เขาโยนแอปเขาลองโยนแอปเปิลขึ้นไปแล้วเป็นยังไงคะ
ตก
แอปเปิลก็ยังตกลงมาอยู่ใช่ไหมคะเขาลองนะคะ
ตกลงมา
มีแอปเปิลสองลูกที่มีขนาดเท่ากัน หรือมีมวลเท่ากันนะคะ ลองทดลองปล่อยพร้อมกันก็เป็นยังไงคะลูก
ตกพร้อมกัน
ตกลงมาพร้อมกัน
ตกพร้อมกัน ตกลงมาพร้อมกันนะคะ อ่ะ
เป็นอะไรหยิบไม่อยู่อะ
นี่ค่ะ อ่า เกี่ยวข้องกันนะคะ มีแอปเปิลตกลงมานะคะ คือคุณลุงคนนี้เองนะคะเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เป็นการค้นพบโดยบังเอิญ เห็นไหมเขาไม่ได้ตั้งใจนะ ว่าเขาจะอยากไปสังเกตเนาะ เป็นการค้นพบโดยบังเอิญจากการสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดร่วงจากต้นแล้วก็ตกใส่หัวบ้อมนะคะ ถ้าเป็นลูกมะพร้าวป่านนี้เซอร์ไอแซคนิวตันคงไม่ได้มีชีวิตมา อา บอก
ไอเดียเหรอ
บทเรียนเราแล้วนะคะ อาจจะคอหักไปก่อนอาโชคดีที่ว่าเขาไปนั่งใต้ต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลลูกน้อยหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ทำอันตรายกับเขานะคะอ่ะคนนี้นะ คนคนนี้จำไว้ให้ดีเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของน้ำหนักของวัตถุ น้ำหนักคืออะไร น้ำหนักก็คือปริมาณของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุ มีอยู่สองคำที่เด็กๆจะต้องแยกให้ออก คือคำว่าน้ำหนักกับคำว่ามวล น้ำหนักจะมีหน่วยเป็นนิวตัน ดังนั้นตอนนี้เราจะไม่บอกว่าเราไปชั่งน้ำหนัก นะคะ เพราะว่าถ้าเรียกว่าน้ำหนักจะมีหน่วยเป็นนิวตัน ถ้าบอกว่าน้ำหนักจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ น้ำหนักของวัตถุจะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้นๆ มีสองคำคือคำว่าน้ำหนักกับคำว่ามวลนะคะ เขาบอกว่าถ้าวัตถุที่มีมวลมาก ก็จะมีน้ำหนักมากเช่นกัน ส่วนวัตถุที่มีมวลน้อย ก็จะมีน้ำหนักน้อยเช่นเดียวกันนะคะ มีสองคำที่เด็กๆจะต้องแยกก็คือคำว่าน้ำหนักกับคำว่ามวลนะคะ น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน ส่วนคำว่ามวล คือปริมาณเนื้อสารทั้งหมดของวัตถุ จะมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม ดังนั้นสิ่งที่หนูชั่งได้นะคะ คือมวลนะคะที่หนูบอกว่าเป็นกรัมหรือกิโลกรัม ส่วนน้ำหนักคือขนาดของแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุบอกแล้วน้ำหนักจะมีหน่วยเป็น นิวตัน น้ำหนักจะมีหน่วยเป็นนิวตัน ซึ่งสามารถหาน้ำหนักได้ด้วยการใช้เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน หรือเครื่องชั่งสปริงแบบฐานตั้งหรือว่าเป็นเครื่องชั่งดิจิตอลก็ได้นะคะ เดี๋ยวคาบหน้าจะเอาตัวอย่างเครื่องชั่งมาให้ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ ทีนี้มีสองคำที่จะให้รู้จักนะคะ คือคำว่ามวลกับน้ำหนัก อ่าเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอ คำว่ามวลกับน้ำหนัก แตกต่างกันอย่างไร โอ้ย ทำไมอิสอากระด้าง